ครับวันนี้นะครับ มาเรื่อง งานบวชนะครับงานบวชเครื่องเสียงนะครับคุณสมศักดิ์นะครับซึ่งประสบการณ์40 กว่าปีในด้านเครื่องเสียงนะฮะ นี่คือผลงานนี่คือเครื่องเสียงชุด แห่นาคนะครับ รอบโบสถ์นะครับ เห็นไหมจัดเต็มเลยนะครับเสียงดังมากนะครับเสียงดัง จูงใจเร้าใจน่าดูนะครับงานบวชงานบุญงานกุศลนะครับแม้แต่เป็นอาสาสมัครแกก็เป็นนะฮะนี่คือคุณสมศักดิ์นะครับ
จัดโต๊ะจีนก็จัดด้วยโอ้
ทีมงานสริสามิวสิกนะครับทำงานเพื่อประชาชนนะครับในย่านปทุมธานี
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เป็นคนขยันนะครับ
โอ้
เรียกว่า เป็นหนุ่มโสดนะครับหนุ่มโสดเนี่ยเห็นไหมเป็นอาสาเป็นชุดปฏิบัติการ พิเศษนะช่วยเหลือ
ชุดบริการฉุกเฉินพิเศษแน่
ช่วงน้ำท่วมก็มีการแจกข้าวแจกของนะครับตั้งซุ้มโรงทานนะฮะ
รับตัดโต๊ะจีนด้วยรับแห่นาค โอ้
รับงานในเรื่องของเครื่องเสียงนะครับช่วยเหลือ ให้ เรียกว่าญาติของนาคนะครับญาติของนาคได้มีความสุขในการบวชลูกบวชหลานนะครับนี่คือ ตัวเขาเองนะครับคุณสมศักดิ์นะฮะเห็นไหมทำพิธี เรียกว่า ให้ขอ เรียกว่าให้ดำเนินการ หรือว่าการแห่นาคในครั้งนี้ประสบผลสำเร็จแล้วก็ลุล่วงไปด้วยดีนะฮะก็เรียกว่าไหว้นะครับเรียกว่านะครับเป็นไหว้แม่ยานางไหว้ เครื่องเสียงนะฮะให้บอกกล่าวนะครับเป็นเรียกว่าความศรัทธาและความเชื่อ นะฮะของแต่ละบุคคลนะครับว่าการกระทำบันไดก็ต้องมีการกราบไหว้นะครับในสิ่งที่เรากระทำนะครับเพื่อให้กิจการหรือว่าการทำงานนั้นลุล่วงไปด้วยดีนี่คือวัดคลองหนึ่งนะครับวัดคลองหนึ่งนะครับวัดคลองนี่คือโบสถ์นะครับเดี๋ยวนาคก็จะมาแล้วนะฮะ นี่คือเครื่องเสียงที่เขามาเตรียมรอไว้ก่อนนะครับคุณสมศักดิ์นะฮะ คุณสมศักดิ์นี่ช่วยเหลือเรียกว่า เป็นจิตอาสานะครับทำงานเกือบ40 กว่าปี50แล้วนะอายุ50กว่าแล้ว58นะฮะ นี่คือความขยันของคนนะครับนี่ก็ เรียกว่า การช่วยเหลือนะฮะชุด แห่นาคนะฮะเนี่ยมีลำโพงมีแอมพร้อมนะครับดอก12ดอกนะฮะ ลำโพงขับขยายนะฮะเครื่องเสียงดังนะฮะ ขับเคลื่อนโดยการโยกนะครับโดยการดันไปข้างหน้านะครับกระทัดรัดนะครับรอบโบสถ์ ได้สบายมากเลยนะฮะชุดนี้นะครับ คุณสมศักดิ์บอกว่ามีงานอะไรงานบุญงานกุศลแม้แต่งานช่วยเหลือคนป่วยนะได้หมดเลยนะฮะ นี่คือว่าความเป็นจิตอาสาด้วยนะครับ เร็วนะครับอาจจะเป็นปริมณฑลต่างจังหวัดเมื่อคืนก็ไปขอนแก่นมานะครับนี่ครับไปทุกที่นะฮะ ของประเทศไทยนี่เขาทำถุงมาแจกด้วยนะครับเขาแม้แต่ว่าเขา นะทีมงานของเขาเนี่ยงานดนตรีงานแห่นาคลำซิ่งอะไรนะ นี่ครับนะเบอร์โทรศัพท์ข้างรถนะฮะจดไว้เลยนะครับจำไว้นะครับทีมงานนะครับ มากันสองคนวันนี้นะครับทีมงานมีมากมายหลายรูปแบบนะครับ ในการแล้วแต่งานขอบคุณครับหลวง Channel ครับ
สวัสดีครับ